17.20 น.วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 พี่น้องครับ สวัสดี บ่ายแก่ๆครับ พิกัดโคกหนองนาครูหมันฟาร์ม เหมือนเดิมครับ มีโอกาสได้กลับขึ้นมาทำภารกิจ ที่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โคกหนองนาครูหมันฟาร์ม นะครับ คุยกิจการที่จะดำเนินการไปข้างหน้านะครับ พาชมบรรยากาศทั่วไป ครับ ไอตัวแสบสองตัวเนี่ย <coughs> จอกกันตั้งแต่เล็กจนโตเลยครับห่างกันไม่ได้เลย สายฝน สายทานนะครับลูกพลัง สายฝนตัวโตกว่าเลยครับตัวสีน้ำตาลในสายทานนี่น้ำตาลขาวข้างล่าง ลูกพลังครับคอกนี้มี4ตัว 5ตัวนะครับตายไปตัวหนึ่ง สายน้ำไม่ขนุนนี่พันเหา เอาไปเลี้ยงที่ฟาร์ม แม่น้ำมูลครับ สองตัวนี้อยู่กับห้อยพร เฝ้าโคกหนองนานะครับองคลักษ์เล็ก องคลักษ์น้อย ครับ จอกันละ ตัวไปหน้าแรงนะครับ มาเจออากาศหนาวครับ ลมทั้งวันเลยวันนี้ มาเจอช่วงอากาศหนาว นะครับต้นมะม่วงนี่ปีนี้ติดดอกดีมากเลยครับทุกต้นเลย เดี๋ยวดูนี่ มะม่วงเก่าแก่ครับติด ต้นยาง แรงนี่จะรอดไหมนี่ ครับติดดอกทุกต้น ดอก นี่เป็นมะม่วงแก้วครับ ดอกทุกต้น เป็นลูกแล้วครับ เป็นลูกแล้ว ต้นนี้จะเป็นอกล่องครับ เป็นอกล่อง ติดดอก ล่อง นี่ครับยางนา ยางนาไม่รู้จะผ่านแรงได้เปล่าเนี่ย นี่ครับ นี่ครับมะม่วงแก้ว ติดดอก ครับบรรยากาศ หน้าแล้งนะครับ ครับหน้าฝนก็ใส่เบ็ดตรงนี้ครับเนี่ย ปลาดุกปลาช่อนเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยแปลงนี้ครับ แปลงนี้ใส่เบ็ด หน้าฝน กับหน้าแล้ง กับหอยพรให้อาหารไก่ครับมีไก่ เนี่ยสุมไก่ตี ไก่ตีแยกกันแล้วบ่ไก่ตี แยกขังซุ้มล่ะ ไอ้พวกน้อยๆจับขายอยู่บ่เปียกนี่เหลือหน่อย นี่มีแค่นี้บ่
แขตอดแน่กะท่านเฮา
ฮะ บ่
เอาไปให้ ทำพันธุ์
พวกน้อยๆนะ เหลือแค่นี้บ่
เหลือนี่ล่ะ บ่กำลังบ่อยู่
ซุ่มไหนที่มันข้ามไปฝั่งพุ่นไป คิดว่ากันซุ่มไหนวะ พอแม่ซุ่มใหญ่นี่มันพวกหมู่นี่บ่พวกขังนี่แหละเนาะ
หยังเนี่ย
อ๋อ
ขายเนี่ยก็มี จำหน่าย
เออจำหน่าย สายยางลากถึงอยู่เนาะแป้งพุ่นเนาะถึง นี่ครับเบาใต้เบาใต้โอ้โหดกมากเลย อู้ดกแข่งปีนี้เนาะ
ลบครับลบกับพี่ได้
พูดนะ
ออกเลย
ติดทุกไอ้ นี่ครับ ทุกยอดเลยเบาใต้ ดีจริงๆเลย ครับ ครับ บ่อเลข8ก็น้ำลด พอสมควรครับ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ